โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็เข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วครับผม เย้ นะครับวันนี้กลับไปแล้วสำหรับเกม Minecraft ที่เกิดในเดี๋ยวนี้เรามากันใน Minecraft รีวิว Add-on กันเลยนั่นเอง เย้ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักพักเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยแล้วก็มากับ Jujutsu Kaisen อีกแล้วนั่นเองนะครับผมไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าช่วงนี้พอเมะ Jujutsu Kaisen มัน on เนี่ยคนก็ทำขยันทำ add-on เรื่องนี้กันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ add-on ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง add-on ที่น่าสนใจไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะไปเริ่มกันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe เนี่ยก็ฝากกดไว้ให้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมว่าทุกคนคงพร้อมกันแล้วแหละถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มการรีวิว add-on กันเลยดีกว่าผมไปไปกันเลย โอเคครับผมและนี่ก็คือของที่เพิ่มเข้ามาใน add-on นี้เลยครับผมปึ๊บ อ่าไม่มีนะครับผมนะก็เพราะว่ามันอยู่ในตัวแล้วนั่นเองนี่อ่าตอนนี้นะครับผมทุกคนจะสังเกตได้นะว่าด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะมีอ่าเหมือนกับแถบ ยู ไอ นะก็จะมี Curse Energy นะครับพลังคุณไสยนะเลือดนะครับผมแล้วก็มี Awakening ด้วยอะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเพิ่มยังไงหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าหลักๆเลยที่สำคัญจริงๆมันคือเจ้าปุ่มนี้ครับผม นี่ มันคือปุ่มเลือกตัวละครนั่นเองนะอันนี้เป็นปุ่มเดียวแล้วก็สำคัญที่สุดในในอันนี้แล้วแหละเพราะว่ามันมีแค่อันเดียวนะครับผมมันไม่ได้แบบมีเป็นไอเทมหรืออะไรแบบนั้นมานะครับผมก็ตัวละครที่จะสามารถเลือกเล่นได้ก็มีประมาณนี้ครับผม นี่ก็ถือว่าก็เยอะอยู่นะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดนะเพราะดูดิดูแบบดูโลโก้ไอคอนมันดิโคตรเท่อะอันนี้ผมชอบมากเลยนะฮะเออมันดูแบบดูเฟี้ยวดีนะฮะโอเคเอาว่าเดี๋ยวผมจะไปเริ่มรีวิวกันทีละตัวเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มจากพระเอกของเรากันเลยแล้วกันนะอิตาโดริยูจิครับผม นี่เป็นไงพอกดแล้วเราแบบมีเปลี่ยน skin ด้วยนะครับผมโคตรเฟี้ยวนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับอิตาโดริจะมีประมาณกี่ท่าปะประมาณอ่าสามท่าปะน่าจะประมาณ สามสี่ ท่านะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวเรามาลองพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอเสกหนูทดลองก่อนนี่จะได้แบบรู้นะว่ามันแรงไม่แรงหรืออะไรยังไงนะฮะมาโอเคผมมาเริ่มจากท่าแรกเลยแล้วกันนะครับผมเป็นการใช้หมัดนั่นเองนะฮะเออใช้หมัดมวยเท่านั้นจะมาโอเคอันนี้คือแล้วก็ชิปเนี่ยเป็นการเพิ่มอ่าพลังคุณใส่ด้วยนะครับเป็นการชาร์จพลังนะฮะอ่ะ
Okay.
โอเคไปเริ่มจากกระบวนท่าแรกหนึ่งสองสามปึ๊บ อุ้ย โอ้ยเป็นการพุ่งเข้าไปเหรอเอาใหม่ใหม่ขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มองไม่ทันนึงนะ นี่เป็นการแบบรวบนะครับผมแล้วก็พุ่งเข้าไปนะฮะโคตรเฟียเป็นไงเรามาท่าสอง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 อันนี้อะไรอะไม่รู้เหมือนกัน Black Flash นะครับผม Black Flash นี่อุ้ย ดูแบบว่าดูรุนแรงขึ้นจากเมื่อกี้นิดนึงนะไม่รู้เหมือนกันทำไมเลยขอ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 อีกรอบขออีกรอบ Black Flash นี่ โคตรแรงนะครับผมตายเลยนะฮะอย่างเงี้ยต่อมาท่านี้อะไรอ่ะ มันจิคิกการเตะเหรอแบบไรเดอร์คิกอะไรอย่างงี้เหรอเดี๋ยวขอลองก่อนนะฮะไหนดูดิมันจิคิก นี่อ๋อเป็นการแบบหมุนน่ะคล้ายๆจระเข้ฟาดหางอะไรอย่างงี้ป่ะ ขอลองนะนี่โคตรเท่นะเออชอบแอนิเมชันอ่ะมันเท่ดีเว้ยเอ้า หมดแล้วนะครับผมมีอยู่ประมาณนี้นะมีสามท่าเองยูจินะก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะแต่ก็ยูจิมันก็ทำได้แค่นี้แหละ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้มีท่าอะไรเยอะแยะอยู่แล้วนะยูจินะโอเคผมมาฮะต่อมานี่มันมีแบบว่ามันมีมันมีแบบเพิ่ม buff ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยมันมีแบบเพิ่ม buff แล้วก็มีเอ่อมีแบบแดดแดดแบบนี้ด้วยนะเออโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคประมาณนี้นะไปเปลี่ยนตัวดีกว่านะครับตัวต่อมาของเราเอาเป็นอ่าเมกุมิแล้วกันเออไล่ไปเลยครับผมนี่อุ้ยมันเท่อะคือผมชอบอะแบบเออ skin มันดู unique ดีนะไม่ค่อยเห็นคนทำ skin แบบนี้เท่าไหร่นะฮะอ่ะโอเคมาผมมาเริ่มจากอะไรเนี่ยอันแรกเลยนะครับ slash eight นี่เป็นการแบบเสกดาบดำออกมาฟันนะครับผมขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งหนึ่งรอบ นี่ฟันนะแต่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมแค่แบบฟันถักๆเฉยๆนะโอเคต่อมาท่าที่สองต่อมาอันนี้เป็นนูเอะนะเรียกนกมานูเอะออกมาลูกนี่อุ้ย อ่านี่นี่นี่ขี่ได้ไหมไม่ได้เหรอโอ้จะร้ายเกินนะแต่ว่านูเอะช่วยตีไหม ฮัลโหล เว้ยอ่าไม่ไม่ช่วยตีด้วย ออกมาทำไมถามจริงถ้าออกมาแล้วมาบินเล่นเนี่ยออกมาทำไมพี่นะไปต่อมาอันนี้เป็นอ่าเกียวคุเก้นอ่าเกียวคุเก้น
玉犬。
อ่าเป็นหมานะน้องหมาสองตัวนะครับผมเสกออกมาแล้วตีไหมเออเออช่วยตีอยู่ช่วยตีอยู่น้องหมาช่วยตีอยู่เออต้องอย่างงี้สิน้องไม่ใช่แบบนูเอะนะออกมาบินเล่นนะออกมาทำไมบินเล่นเนี่ยโอเคครับผมไปต่อนะต่อมาที่สามอันนี้เป็น อะไรเนี่ยงูเหรอ
ヌエプラスガマ。
นี่อะไรอ่ะ อ๋อเป็นกบนะครับผมโอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้เป็นกบบินเหรอใช่ทำไมกบมาดูน่ารักจังวะวิแต่แรงนะแต่แรงนะดูดิโอ้โดนโอ้ ไม่เฟี้ยวอ่ะเฮ้ยต่อมาผมเอ้า หมดแล้วมีอยู่ประมาณนี้นะครับมีกี่ท่าเนี่ยมีสัตว์อยู่สามตัวนะเออแต่ก็ น่ารักดีผมชอบกบอ่ะขออีกรอบนะขออีกรอบ ได้ดูแอนิเมชันดิผมชอบแอนิเมชันการแบบ
ヌエプラスガマ。
เสกออกมามากเลยอ่ะนี่เป็นไงโคตรเท่นะโอ้โอ้โอ้แล้วโดนโดนผมด้วยพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นนะพี่นะก็โอเคครับผมประมาณนี้นะฮะต่อไปไปต่อที่ใครดีนี่ในการเมื่อกี้มีลูกแล้วมีพ่อบ้างดีกว่าที่ป้าป่าบ้างนะป้าป่าโทจิของเรานะครับนี่เป็นไงโคตรแบบโคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายอ่ะดูดิแล้วดูอีกมือหนึ่งมีปืนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทจิมันใช้ปืนด้วยเหรอพี่ใจเย็นนะโอโอเคครับผมมาฮะดูดิโทจิจะเป็นอย่างไรนะครับผมมาเริ่มจากอันแรกเลยอันนี้อันนี้มันเป็นมันเอ่อมันเป็นมันเป็นอาวุธแบบติดมืออ่ะมันไม่ได้เป็นดาบจริงนะฮะโอเคมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเสกออกมาก่อนนะโอเคเริ่มจากอันแรก
Okay.
Shadow Zap อุ้ยอุ้ยเป็นการฟันดาบที่แบบมันแทงเข้าไปมันก็จ้วงออกมาเลยเหรอเดี๋ยวขอลองอีกรอบ รู้สึกมันแรงเหมือนกันนะเนี่ยเอา แทงเข้าไปจ้วงอุ้ยแรงนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้อ๋อส่วนใหญ่มันเป็นกระบวนท่าแบบนี้อย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวต่อมาท่าที่ต่อมาเป็นอะไรเนี่ย vanishing counter อ่ะฮะเดี๋ยวลองกดสิ นี่ โอ้ฟังเสียงเอฟเฟกต์มันดูชงเชงชงเชงกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะขออีกรอบอันนี้น่าจะแรงเหมือนกันไป ฮึบนี่ฟันลง ฟันลงแล้วก็แทงเข้าไปจ้วงแล้วไปเตะด้วยโอ้โห สุดยอดนะนี่สิปลาของจริงฮะโอเคต่อมานี้เหมือนลูกปืนเลย Rapid Shot ปาง ใช่ปืนนะครับผมไม่เอาปืนยิงจริงเหรอป่าเขาใช้ปืนยิงเลยเหรอโอ้โหป่ามันก็เท่เกินไหนขอลองรอบยิงปัง โอ้โห แม่งมาโฟคิงเลยเว้ยสุดยอดนะครับผมโอเคเอาหมดแล้วมีอยู่สามท่าเองนะฮะโอ้น้อยจังเสียดายนะครับผมแต่ว่าเท่นะแต่ผมชอบท่ายิงปืนสุดละไม่จะมีอะไรเท่กว่านี้อีกป่ะฮะโอ้โหโคตรเจ๋งนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมขอเขียนนี้กันเกะกะเหลือเกินนะแล้วนะมีท่าแดดด้วยแต่ก็แดดก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคไปต่อดีกว่านะต่อมาผมสองตัวสุดท้ายนะเอาเป็นอายุตะโอคัตสึก่อนแล้วกันอ่านี่ครับผมพ่อจืดจางของเรานะฮะหน้าตาแม่งโคตรจืดจางนะครับผมโอเคมาเริ่มจากท่าแรกเลยดีกว่า Curse Slash กดนี่ตายแน่นอนนะฮะแรงขนาดนี้นะ Curse Slash ขอรอบ นี่ Curse Slash นะครับผมโอเคต่อมานี้เป็น Deadly Path เหรอ Deadly Path คืออะไรอ่ะ เป็นการแดดพุ่งเข้าไปนะครับผมแล้วก็ฟันนะเจ้าคูดามันคูดามันนานเหมือนกันเว้ยในขอลองอีกรอบนะฮะอันนี้มันน่าจะแบบฟันทีเดียวหลายตัวเลยป่ะพุ่งไปนี่โอ้รวบด้วยนะฮะ รวบด้วยโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคเอ้า หมดแล้วเหรอ มันน้อยจังเลยวะฮะนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ปะโถเอ้ยนะก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็โอเคผมมาเหลือตัวสุดท้ายนะครับผมตัวสุดท้ายท้ายสุดของเราในวันนี้นั่นก็คือจานโกโจนั่นเองนี่โกโจซาโตรุนะครับผมโอเคลายเส้นนี้ก็ปกตินะทั่วไปเราคงเห็นโกโจในร่างนี้บ่อยนะเฮ้ยดูดิมีกี่ท่าเนี่ยหนึ่งปุ๊บ อุ้ยเยอะนะทำไมโกโจมันเยอะจังเลยฮะ โอเคเอาใหม่นะมาเริ่มจากแรกเลยอันนี้เป็น Gale Force Palm โอเค อ๋อเป็นการต่อยเข้าไปอุ้ยแต่ผมชอบไอ้นี่มันอ่ะชอบแอนิเมชันมันอ่ะเมื่อกี้แม่งโคตรเท่เลยนะแบบหลากสีมันมีหลากแสง นี่เดี๋ยวขอลองชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังนะโอเคเดี๋ยวขอลองนะหนึ่งสองต่อยเข้าไป ฮึบนี่ เป็นไงอุ้ยผมชอบแสงมากเลยแสงสวยนะครับผมโอเคมาฮะมาเริ่มจากท่าแรกเลยต่อมาเป็นสีฟ้าเฮ้ยฝนตกทำไมเนี่ยฮะโอเคใส่เป็นสีฟ้าผมมาสีฟ้านี่ ดูดิ เนี่ยโอ้มันแสบตามาก เป็นฟ้าที่แบบแสบตาแสบตานะ โอเคต่อมาไปต่อผมเมื่อกี้สีฟ้าแล้วต่อมาเป็นสีแดงโอเคมาเดี๋ยวเป็นสีแดงจัดไปปึ๊บ นี่นี่วิแอนิเมชั่นแอนิเมชั่นมันเร็วมากนะมองไม่ทันมองไม่ทันเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนะฮะ ไปต่อมาอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นการแบบต่อยรัวๆนะโอล่ารัวเออโอล่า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 นะ แต่ก็แรงนะ แรงเหมือนกันนะทำไปเล่นไปนะคือต่อมานี้เป็น infinity คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเปิด infinity นะเหมือนกับน่าจะเป็นอมตะหรือเปล่าเออแบบว่า feel แบบเปิดเซเว่นย้อนกลับอะไรอย่างงี้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคแล้วก็ต่อมาอันนี้อ่ะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอขอลองสีแดงรอบนึงนะ แดงรอบนี้ นี่มันเป็นการระเบิดแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการยิงพุ่งออกไปนะก็โอเค คือว่าก็ได้อยู่นะครับผมได้อยู่เท่ากับก็โอเคโอเคเอ้า
ああ、そうだな。
อันนี้ผม กด awakening นะเมื่อกี้ โอ้โอ้ my god มันมีการเปิดแบบนี้ด้วยเหรอ
術式順転。
เฮ้ย
出力最大。
นี่เป็นการแบบเปิดใน feel แบบเปิด ulti นะฮะโคตรเท่เลยโอ้แล้วเนี่ยดูดิผมเปิดไปแค่นี้ใครเข้าใกล้ผมนี่โดน damage หมดเลยนะ นี่อ๋อตอนนี้มันติดสีฟ้าอยู่ติดสีฟ้าอยู่โอเคเอาต่อต่อไปต่อไปสีแดงสีแดง นี่เออมันต้องอย่างนี้สิของจริงโอเคแล้วก็ต่อมาสีม่วงครับผมสีม่วง ไปนี่โอ้โห
順転と反転、それぞれの無限を衝突させることで生成される
มันมีเพลงด้วยว่ะ เพลงด้วยว่ะ
仮想の質量を押し出す。
โอเคช้าแล้วยังไง ยังไงยิงไหมยิงไหมมุราสกิตูมโอ้
挙式紫。
my god เออมันต้องอย่างนี้ถึงจะมันนะฮะโอเคสุดท้ายอุ้ยกลางในเขตเหรอพรมแดนไร้เขตใช่ไหมมาขอลองดูนะมา เรียบร้อย
領域展開。
ริวคิเทนไค
無料空所。
ยังไง กลางในเขตอุ้ย cutscene นี่โอ้ my god โคตรเฟี้ยวนะแล้วก็เอามาปุยปุยยำตรงนี้อ่ะ
術式順転。
นี่เอามาปุยเอามาปุยปุยยำตรงนี้นะ
出力最大。
นี่โคตรเท่อะ เท่จริง ผมชอบมากเลยอ่ะนี่ผมชอบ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 นะนี่โดนโดนโดน damage โดน damage โดน damage ทั้งหมดเออตัวอย่างนี้ดิดูดิแบบค่อยๆ slow ลงมาจากด้านบนนะโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะคือผมไม่แน่ใจว่ามันมีแค่โกโจหรือเปล่าที่มัน awakening ได้ตัวอื่น awake ได้ป่าวะตัวอื่นตัวนี้ไม่น่าไม่น่าได้นะน่าจะมีแค่โกโจตัวเดียวหรือเปล่าน่าจะใช่นะมีแค่โกโจโคตรเท่อะเมื่อกี้เท่จริงนะครับผมนะก็อ่ะ โอเคผมเนี่ยนะคือขอแถมนิดนึงแล้วกันนะครับผมนี่เราเพิ่งเห็นนะว่ามันอ่ามันสามารถ awakening ได้ทุกตัวเลยนะครับผมแค่ต้องให้แต้ม awakening มันถึงร้อยนะแล้วก็นี่ดูดินี่ผมกลายเป็นสุคุนะแล้วนะโคตรเท่อะเดี๋ยวขอขอลองขอลองหน่อยขอลองหน่อยคือขอลองสุคุนะจริงมันน่าจะได้ทุกตัวแหละนะแต่ว่าผมขอลองสุคุนะตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเท่ดีนะโอเคนี่ นี่โอ้โหมียิงสอนไฟด้วยนะ โคตรเจ๋ง นี่อะไรเนี่ย อันนี้ firewall นะครับ อะไรอะตั้งกำแพงเหรอ โอ้ my god บินขึ้นมาอย่างนี้เลยนะโคตรเท่นะ แล้วลอยลงมาแบบเชียวเฟี้ยวนะครับผมแล้วก็สามารถกางอาณาเขตได้ด้วยนั่นเองนะมา สุดท้ายนะครับผมกางอาณาเขตอาสมซ่อนมัน
領域
คือคิดทินไข่อีกแล้ว
展開。
เออ
熊抜き。
ทำไมมันมุมมันไม่ดีเลยวะ โอเคแล้วก็ยังไง แล้วก็กางมา นี่โคตรเท่นะครับผมทำไมมันดำๆอย่างงี้วะโอ้โหพี่ไม่ไม่ใส่ texture เลยเหรอ โอ้โหเอ้ยนะโอเคเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับคือแค่ผมจะบอกว่ามันเอาไปกินนี่ได้ทุกตัวแหละนะครับแต่แค่เมื่อกี้ผมกดกับโกโจเท่านั้นเองแหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับก็ถ้าเกิดว่าอีกที่เหลือก็ลองไปเล่นกันดูได้นะฮะโอเคโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว add-on จูจูตสึในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะมันมีอะไรอีกไหม พวก monster พวกอะไรไม่น่าจะมีอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่มันเป็นแค่แบบเป็นแค่เอ่อการสวมร่างตัวละครเฉยๆนะครับแต่มันเท่อะนะครับก็โอเคไม่เป็นไรนะไว้มีโอกาสก็น่าจะกลับมาเล่นใหม่นะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรดีๆสนุกๆนะฮะก็สวัสดีนะครับผมก็เบอร์ซี่ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับก็จะมาพันหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย